Baby in Yellow เข้าไปได้ Baby in Yellow เกม เด็ก ปีศาจ ที่เราจะต้องมาเลี้ยงสินะ อือฮึ รอก่อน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  เฮ้ยเสียงรถก็ดังจังเลยเข้า ห้อง อ่าฮะ Well, baby in yellow the baby in yellow ลืมคำว่าเถอะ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  นี่ ช่างมัน ไปเข้าเกมเลย มีเพลงด้วยนะ แต่ก็ขอละเพลงผิดลิขสิทธิ์โอเคในเกมไม่มีเพลงมีเพลงอุ๊ย นี่อะไรวะ ชุดบาสอัปเดตเหรอ อัปเดตมีชุดบาส นี่อะไรอ่ะโอ้โหมีอะไรอัปเดตมาเยอะเลยเนี่ย มีแมวด้วย ได้แมวหนึ่งตัว อะไรเว้ยเสียงแมวร้องหรือเสียงเองร้อง กางเกงในกกนกางเกงในใครไม่ใส่ไปโรงเรียน เฮ้ย คิดอะไรดีๆออกแล้ว ไอ้เนอะ ชอบหน้ามันว่ะ มีพอสเตอร์ติดตรงนี้ด้วย หุ้ย แมว แมวดำมา เอาแมวดำก่อน แกได้แมวดำสองตัวแล้ว อะไรไอเด็กดื้อหยุด โอ้ย หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่ไง ปาทิ้ง ปาทิ้ง ไม่ไง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตาเรืองแสงเหรอ เอาเด็กนั่งยังไงวะ เด็กนั่งยังไงอ่ะ เว้ย ได้ละได้ละ เสียเวลามากเลยเนี่ย อะไรของเองเนี่ย เสียเวลาไปเกือบ4 นาทีกันเนี่ยนะ เว้ย กด พี่แมวเอาแมวมา ต้องการแมวเว้ย นั่น โน่น ไปก็ไป ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้ม ยิ้มเหรอ เฮ้ย เก๋อะไร ไม่เก๋อะไร บางทีมันก็ตลกเว้ย เนี่ยเอาไป เชิญ <laughs> โอ้ย น่ารักดีเว้ย เน่เน่เน่ตรงนี้นี่คือที่ของเอง แต่ว่าน่าจะมีบาสให้ชูดนะเนี่ยมันมีที่ให้ชูดบาสอะ หรือว่าบาสมันอยู่ในกล่องนี่นี่ในกล่องเฮ้ยนี่อะไรอะ ส้มงู มันอยู่ในกล่องนี้หรือเปล่าเราต้องหากุญแจแน่เลย อัปเดตใหม่มีอะไรให้ทำเยอะแยะ เอานมให้มัน นี่ น่ะ ไป อย่างนี้นะ โอเค perfect ไปนอนจ้ะ ทางนี้อยู่ตรงนี้ ไปหนูน้อย
อยู่แบบนี้มานานสองนานแล้วเมื่อไหร่จะกินครับผม
นอน ไปนอนในตู้เย็นไป นอนในตู้เย็น ชอบนอนไม่ใช่เหรอ ที่ที่มีแอร์ เด็กคนนี้ชอบนอนในที่เย็น โอเคหลับฝันดี อ่ะ ไฟด้วย
ไปกินอะไรกันมาหมูปิ้งทำไมไม่กินอาหารทำไมคาบไว้น่ะ
ไป
หมูปิ้ง สวัสดีค่ะพบกับช่องไทยเกาหลีบายโคเรียนะคะ